ถ้ารถหายในห้างอย่าเพิ่งโวยวายแม้ไม่ได้รับบัตรจอดรถจะทำยังไง Khaosod RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะมีการเผยแพร่ข้อความในหลายเพจค่ะเกี่ยวกับว่าจะทำยังไงถ้าหากเอารถไปจอดในที่จอดรถตามห้างสรรพสินค้าแล้วรถหายยิ่งตอนนี้นะคะหลายที่เนี่ยไม่ได้ให้บัตรจอดรถตอนที่เอารถเข้าไปจอดแล้วด้วยแถมยังติดป้ายบอกก่อนอีกว่าหากทรัพย์สินสูญหายจะไม่รับผิดชอบด้วยแบบนี้ถ้าเราเอารถไปจอดแล้วเกิดรถถูกขโมยขึ้นมาจะต้องทำยังไงในบทความนั้นได้ให้คำแนะนำไว้ดังนี้ค่ะ 1. เมื่อเราจอดรถเข้าไปในห้างสรรพสินค้านะคะหรือว่าเข้าไปพักในโรงแรมหรือรีสอร์ทใดๆไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดค่ะเราควรที่จะถ่ายภาพเก็บไว้ให้เห็นป้ายทะเบียนรถนะคะแล้วก็ให้เห็นสภาพสถานที่จอดให้ชัดเจนด้วยว่าเป็นที่ไหนด้วยโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละค่ะ 2. ถ้ารถหายในห้างอย่าเพิ่งโวยวายค่ะถ้ายังไม่มีใบเสร็จในการซื้อสินค้านะคะให้รีบเข้าไปซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าก่อนเพื่อให้เราเนี่ยได้ใบเสร็จมานะคะว่าเราเนี่ยได้เข้ามาใช้บริการซื้อสินค้าในห้างจริงๆค่ะ 3. จากนั้นแจ้งห้างว่ารถหายแล้วก็แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจถ่ายสำเนาใบเสร็จให้ไปแต่เราเก็บใบเสร็จตัวจริงเอาไว้ถ้าห้างไม่จ่ายเนี่ยจะได้ใช้ใบเสร็จกับภาพถ่ายรถในโทรศัพท์มือถือของเราเป็นพยานหลักฐานในการฟ้องร้องทางศาลซึ่งจะต้องฟ้องภายใน1ปีนับตั้งแต่วันที่รถหายถ้าหากเกิน1ปีเนี่ยคดีจะขาดอายุความแล้วถ้าถามว่าถ้าเราฟ้องห้างแล้วมันจะชนะไหมในบทความนะคะบอกเอาไว้ว่าชนะคดีแน่นอนค่ะเพราะมีฎีกาที่ 7471/2556 รับรองแล้วแล้วคดีนี้นะคะมีที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคือคดีนี้ค่ะเป็นลูกค้านะคะเอารถไปจอดในห้างสรรพสินค้าแล้วรถหายโดยที่ก่อนหน้านั้นนะคะห้างได้ยกเลิกการแจกบัตรจอดรถซึ่งทางลูกค้าเนี่ยเลยไปฟ้องศาลเรียกร้องค่าเสียหายจากทางห้างสรรพสินค้าค่ะคำพิพากษาศาลฎีกาบอกเอาไว้ว่าจำเลยเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้าขายปลีกและขายส่งสินค้าอุปโภคและบริโภคย่อมต้องให้ความสำคัญด้านบริการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริการเกี่ยวกับสถานที่จอดรถซึ่งนับเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของลูกค้าที่จะเข้าไปซื้อสินค้าหรือใช้บริการอื่นๆจำเลยยังต้องคำนึงและก็มีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยของลูกค้าทั้งในชีวิตและทรัพย์สินมิใช่ปล่อยให้ลูกค้าระมัดระวังหรือเสี่ยงภัยเอาเองการที่จำเลยเคยจัดให้มีการแจกบัตรสำหรับรถของลูกค้าที่เข้ามาในห้างซึ่งเป็นวิธีการที่ค่อนข้างรัดกุมเพราะหากไม่มีบัตรผ่านกรณีนำรถยนต์ออกไปจะต้องถูกตรวจสอบโดยพนักงานของจำเลยแต่ว่าขณะเกิดเหตุกลับยกเลิกวิธีการดังกล่าวเสียโดยใช้กล้องวงจรปิดแทนเป็นเหตุให้คนร้ายสามารถเข้าออกลานจอดรถห้างของจำเลยและโจรกรรมรถได้โดยง่ายยิ่งขึ้นแม้จำเลยจะปิดประกาศว่าจะไม่รับผิดชอบต่อการสูญหายหรือเสียหายใดๆรวมทั้งการที่ลูกค้าก็ทราบถึงการยกเลิกการแจกบัตรจอดรถแต่ก็ยังนำรถเข้ามาจอดก็ตามก็เป็นเรื่องข้อกำหนดของจำเลยแต่ฝ่ายเดียวไม่มีผลเป็นการยกเว้นความรับผิดในการทำละเมิดของจำเลยสุดท้ายศาลได้สั่งให้จำเลยคือห้างสรรพสินค้า ชดใช้เงินให้กับโจทก์นั่นก็คือลูกค้าค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลดีๆสำหรับคนขับขี่ยานพาหนะ ที่เอารถเข้าไปจอดในห้างสรรพสินค้านะคะ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อความไม่ประมาทอย่าลืมล็อกรถของท่านให้ดีๆ และตรวจสอบสภาพแวดล้อมความปลอดภัยของสถานที่ที่เอารถไปจอดด้วยนะคะ แม้ว่าทางห้างเนี่ยอาจจะรับผิดชอบ แต่เชื่อว่าไม่มีใครอยากทำรถหายจนเป็นคดีความแน่ๆ ข่าวสดRECAPสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ